สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้า นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ ประจำวันเสาร์นะครับที่ สิบหก นะครับ วันหวยออกนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ จุดสูงสุดนะตอนนี้ก็คือ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในจุดสูงสุดเนี้ยนะครับ จะไปได้ถึงแสนหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการคาดการณ์แล้วก็หาจุดที่ได้เปรียบนะครับในการหาไม้นะครับในการเข้าทำกำไรเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแนวต้านแนวรับเป็นยังไงนะครับเนาะจะผ่านได้ไม่ได้นะครับ ก็ดึงขึ้นมาแรงมากนะครับ ก็สำหรับณตอนนี้ก็คืออยู่ในโซน overbought นะครับนะทั้งอ่า day week เดือนนะครับนะก็จะ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซน overbought หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่สูงมากๆนะครับนะก็น่ากลัวกันเนาะเดี๋ยวมาดู อ่า ในในกราฟเลยนะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นถ้ามุมมอง week ในในสัปดาห์นี้นะครับ ปิดตรงไหนได้เปรียบนะครับสำหรับมุมมอง week ก็คือปิดต่ำกว่า เก้าหมื่นสี่พัน ประมาณอ่า ประมาณไม่เกิน เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นห้าพัน ไม่เกินนะครับ ซึ่งมันจะเป็นมุมมองของ bearish divergence นะครับ ซึ่งอา อาจจะมีการปรับตัวลงมานะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดมันปิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งในอดีตนะครับใน ในจุดที่ทำ new high เสร็จนะครับ ลงมาทำทำ low นะครับ จุดต่ำสุดเนาะแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า Fibo นะครับนะเป็น Fibo ที่ผมตั้งขึ้นมาก็จะเป็น หกสิบสอง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันขึ้นมาติดต้านนะครับ ซึ่งถ้าตรงเนี้ยผ่านไม่ได้นะครับ ก็จะลงมาทดสอบอ่าสามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย ก็จะลงมาทดสอบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดก็อย่างอย่างที่ภาพเห็นก็คือจะลงไปทดสอบจุด low เดิมนะครับนะปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดมันปิดเหมือนนะครับนะปิดต่ำกว่า หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจุดเนี้ยนะครับ มันเคยปิดแล้วรอบนึงแหละนะครับ แต่ลงมาทดสอบไม่ถึงนะครับ ใช้คำว่าไม่ถึงก็ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะจริงๆคือจุดที่มันลงมาต่ำสุดในวันนั้นก็คือไม่ถึง สี่หมื่นหกพัน นั่นเองนะครับนะก็คือไม่ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หนีหนีขึ้นนะครับหนีขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วถ้าเป็นแนวนี้นะครับนะในมุมมองผมคือภาพภาพใหญ่นะครับเนี่ยอยากขยายนะ มันมาแค่ประมาณแถวๆนี้เองนะครับภาพใหญ่ก็คือถ้ายังไม่ทะลุออกไปนะครับนะถ้ายังไม่ทะลุอ่าประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นห้าพัน ได้นะถ้ายังไม่ทะลุออกไปนะก็จะมีโอกาสกลับมาทดสอบแถวๆประมาณโอ้ใช้เวลา ก็พอสมควรก็คือไม่ไม่ควรหลุด ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่น แล้วกันนะ แถวแถวแนวเทนนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะถ้าหลุดมันจะลงมาเส้นล่างเลยประมาณ สามหมื่น กว่านะครับเนี่ยเส้นแดงก็จะเหมือนในอดีตเนี่ย นะครับ ถ้ามันหลุดมันจะเป็นแนวนี้นะครับนะซึ่ง ในมุมมองภาพรวมนะที่มัน วิ่งยาวไปถึง หกหมื่นสี่พัน ได้นะในอดีต มันใช้เวลาเก็บของอยู่ พอสมควรนะครับประมาณห้าร้อยกว่าวันได้ อันนี้มันประมาณสามร้อยกว่าวันเองสองร้อยยังไม่ถึง เดี๋ยวลองวัดดูนะ นะครับ ถ้าสมมุติแตะแตะจุดนี้นะครับแล้วทะลุขึ้นไปเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าวันนะนะครับแต่ในอดีตนะจุดเนี้ยตั้งแต่จุด ไฮ เนี่ยนะครับไปจนถึงจุดที่มันทะลุ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้เวลาห้าร้อยกว่าวันเลยนะ แล้วมันลงมาเก็บถึงกลับขึ้นได้นะครับอันนี้มันมันลงมาแค่นี้เองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่า รับของสูงนะครับนะความเสี่ยงมันก็มีนะครับคนที่รับแถวนี้มันก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ จะดันกำไรต่อใครจะมาดันตรงนี้นะครับก็ต้องมารอดูเนาะว่าใครจะดันในจุดสูงสุด ในช่วงอ่า อ่า จะนิวไฮต่อนะครับก็ต้องมาดูเนาะยิ่งอ่า อยู่ในมุมมองของอ่าโอบอสด้วยนะครับนะหาทุนมาดันต่อยากมากนอกจากจะเกิดข่าวดีๆเกี่ยวกับ bitcoin นะก็มีโอกาสกลับขึ้นไปได้วันนี้ผมก็จะเอามุมมองภาพรวมหนึ่งวันแล้วกันนะ จะเอามาฝากกันในในมุมมองสั้นๆนะครับ นะครับก็สำหรับภาพรวมของหนึ่งวันเนี่ยนะมีแท่งหนึ่งนะครับเป็นวันที่ประกาศผล ซี พี ไอ นะครับก็เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาจาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตามคาดของตลาดนะครับซึ่งมีตลาดอื่นๆเขาก็ไม่ได้ปั๊มขึ้นมาครับมีแค่ Bitcoin ที่อ่ามันปั๊มขึ้นมาครับแล้วก็อ่า ขึ้นมาถึงมันเล่นหน้าข่าวเล่นหน้าข่าวสำเร็จด้วยนะครับแต่ก็ ถ้าเราดูกราฟดีๆนะครับในวันนั้นมันไม่ได้สำเร็จเลย มันก็แค่ทะลุขึ้นไปแล้วก็ล้างลงมาที่เดิมนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยวันประมาณหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มของวันที่สิบสามทะลุขึ้นไปถึง เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย แล้วกลับมาที่เดิมนะครับซึ่งความสำเร็จของมันคือปั๊มหน้าข่าวนะครับก็คือจบๆไปนะพอทีนี้พอกลับเข้ามายังฐานเดิมนะครับอ่ะปรากฏว่า นะครับกลับไปเดิม ฐานนะครับมัน นี่มันไม่ได้เข้านะครับคือมันเข้าไปมันปิดไม่ได้นะครับนะแล้วจุดว่างช่องว่างมันจะอยู่ประมาณนี้ของฐานฟิโบนะครับแล้วก็แนวแนวรับหน้างานนะสายซิ่งแล้วกันนะก็ประมาณ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับตอนนี้ก็ถือกำไรมาลุ้นแถวแถว เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนะครับสายรองก็เพื่อเข้าฐานนะครับอาจจะไปจบถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะถึง หนึ่งแสนเก้า แสนสองเก้า นะครับหรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ นะครับนะก็สำหรับสายรองก็จะลุ้นประมาณนี้นะครับก็ขอให้ไปปิดเดย์มากกว่า เก้าหมื่น หนึ่งพันหกร้อย แต่มันปิดไม่ได้หลายวันนะครับ สามสี่ วันนะครับ อาการขาดการต่อเนื่องนะครับนะก็จะเจอ ก็จะเหมือนกับว่าใช้เวลา หลังจากที่แท่ง ซี พี ไอ ก็อันนี้ปิดอ่าอันนี้แทงทะลุมา เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะจุดสูงเนี่ยจุดสูงที่มันทะลุฐาน อันนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ มุมมองภาพรวมตรงตรงจุด แท่งสูงสุดต่อวันนะครับนะมันมันไม่เกิน เก้าหมื่นสองพัน เลยนะครับ ซึ่งมันล่อแรงซื้อไม่ขึ้นเลยนะครับ มันล่อแรงซื้อไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้นะครับ มันเหมือนไปสร้างต้านไว้แล้วนะครับ สร้างแนวต้านก็จุดนี้มันไม่ผ่านก็คน short มันก็ short อยู่แถวนี้มันก็เพิ่มแนวต้านขึ้นมานะครับ เพิ่มแนวต้านขึ้นมานะ ก็ในมุมมองก็ภาพรวมของสาย long นะครับ ก็คือลากผ่าน เก้า เก้าหนึ่งหกสี่ศูนย์ ถึง เก้าเจ็ด ได้ผมคิดว่ามันถึงจะ run ต่อถึงแสนได้นะ ถ้าไม่ผ่าน เก้าเจ็ด นี่ก็ยังไม่ถึงแสนอยู่ดีนะครับนะ ก็สำหรับมุมมองในตอนนี้นะครับสำหรับสาย เทรดต้านนะครับ เทรดหน้าต้านนะกันสายสาย short นะครับ ก็ จุดได้เปรียบก็คือจะเป็น เก้าหนึ่งหกสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ ถึงประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ก็จะเจอต้านนะส่วนใหญ่ก็จะยิงกันแถวนี้นะครับ ในช่วงสัปดาห์ก่อนนะที่ผม โพสต์ลงเพจนะ ก็จะมอง liquidate ของ สายสาย S นะครับ ซึ่งเขาวางไว้ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน นะจุดเข้าประมาณแถว แปดหมื่นเจ็ดพัน แปดหมื่นแปดพัน เยอะมาก ส่วนจุดล้างนะครับสาย S อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ คืออาการในตอนนั้นนะครับหน้าเพจลองไปดูได้นะโพสต์ย้อนหลังนะ ก็คือเป็นการเด็ดยอด high อ่ะก็คือไม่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 ใช้ไม่ใช้อ่าจุดล้างเยอะเกินไปก็คือมันยัง new high ได้ต่อเนื่องไงก็น่าจะเป็นสายที่เขายิงและทิ้งอ่ะนะเป็นสายยิงทิ้งอ่ะนะครับ ก็เอา เอส แอล นิดเดียวพอทีนี้โดนลากกินหน้างานไปเลย เพราะวันนั้นมันมี ซี พี ไอ นะครับ ก็เลยทำให้มันทะลุถึง เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ได้ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ก็ เราไปดูที่ leverage นะครับ อ่า liquidate heat map อ่านี่จุดล้างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมดูเป็นเดือนนะ คือผมดูดูเป็นเดือน ผมดูประมาณปริมาณมันแล้วกันเนาะ นะครับ ก็คือ วางจุดอ่าจุดจุดล้างนะครับ stop loss stop loss สาย S นะครับ วางไว้สูงกว่า เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้จะโดนรับน้องอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าสายกดหน้างานอ่ะเขาไม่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 ตั้งยาวอ่ะ เพราะว่ามัน new high ได้ตลอด มันมีโอกาส new high ได้ตลอดเลยถ้ามันจะลากนะ แต่มันยิงแค่นี้ก็คือตอดเอาตอดเอานะครับนะแต่จุดที่มันจะหลุดลงไปแบบลึกๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นลงมาแถว หกหมื่นเจ็ดพัน เลยเนี่ย มันต้องมาล้างแถวโซน แปดหมื่นสองพัน นะครับจนถึง แปดหมื่นหกพัน เนี่ยล้างให้หลุดเลย แล้วมันจะมีแนวรับเล็กๆอยู่ประมาณ แปดหมื่น แถวแถวโซน แปดหมื่น เนี่ยมันก็เริ่ม panic กันละนะครับ เพราะว่าทำไมแถวนี้มันดูไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับก็เป็นสายเขาเรียกว่าเข้าหน้างานแถวแถวนี้มีเยอะอยู่แถว แปดหมื่นห้าพัน ก็คือเข้าหน้างานจุดเขาจุดที่โดดเข้าตอนนี้ก็คือเข้าแบบจุดสูงเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่นะที่เดาเอานะก็ stop loss หน้าหน้าหน้าทุนกันหมดนะครับถ้าลงมาตรงนี้มันก็โล่งละมันเพราะว่ามันต้องปิดหนีเนี่ยนะครับไม่มีใครทนดอยนะครับเนี่ยจุดที่มันจะล้างลงไปก็จะลึกละเพราะว่ามันเกิดอ่าความคิด ความคิดหมู่ว่าเอ้ยมันจบ new high หรือเปล่าถ้าถ้าลงสักหมื่นหนึ่งสองหมื่นอ่ะ ประมาณตอนนี้มันมันเก้าหมื่นใช่ไหมถ้าลงมาประมาณแปดหมื่นแปดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าเห็นเลขเจ็ดก็ตกใจแล้วเจ็ดหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นแปดเนี่ยก็เริ่มตกใจแล้วมันมันจบ new high แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้อง panic กันไว้ก่อนเนี้ย นะครับ ก็สำหรับมุมมองเนาะ นะครับ ส่วนกราฟเนี่ยเห็นไหมนะครับวาฬตัวใหญ่มันชอบอ่ากด แถวเนี่ยแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยนะครับก็เป็นฐานสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับมันไม่ได้กดรัวเหมือนสายรองนะเนี่ยรองเนี่ยทีทีเล็กๆเนี่ยมัน กดทุกราคานะครับ เนี่ยทำให้เป็นขาขึ้นที่น่ากลัวมากนะครับส่วน short เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครกล้า short นะครับเขาก็ short กันตามจุดสำคัญนะครับเนี่ยเช่นจุด new high เนี่ย เก้าสองสี่ร้อยนะครับเนาะ short ก็ประมาณ สองร้อยหกสิบหก BTC นะครับไซส์ประมาณอ่ายี่สิบสี่ล้านดอลลาร์นะครับ เยอะมากนะครับ ก็เริ่ม short กันละเพราะว่ามันไม่ new high ต่อก็เริ่มมีสีแดงๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วน ในมุมมองของ อาร์ เอส ไอ นะครับก็ตั้งแต่ สิบสอง ชั่วโมงจนถึง หนึ่ง เดือน overbought หมดเลย BTC นะครับก็มี The Gang ขึ้นมาก็ ดอท นะครับ ดอท ลูน่าสองนี่ผมยังไม่ได้ดูนะลูน่านะมีวิ่งขึ้นมาด้วย ก็ส่วนใหญ่จะเป็น สาย แอล ที ซี เนี่ยสายมีมเนี่ยขึ้นมาเยอะเลย นะครับอืม เนาะผมไม่ได้ตามตัวอื่นผมดูแค่ BTC ก็พอมัน overbought นะก็เดี๋ยวกลับมาดูในกราฟนะครับสำหรับมุมมองอ่า ต้านนะครับก็จะมีประมาณนี้ เก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง ถึง เก้าหมื่นสองพัน ก่อน ก็ เอส แอล ก็ตามที่ผมวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับก็คือมันมันเป็นการเทรดหน้า high นะครับก็ เอส แอล เอาพอหนีไม้ตัวเองให้ไม่โดนตัดในรอบวันนะครับนะก็จิ้มกันบน new high กันไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยังไม่ปิดฐานข้างบนนะถึงปิดได้นะถ้าสมมุติมุมมองของสายที่จะ ทำกำไรระระดับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น จุดเงี้ยจะเอาทั้งเทรนเลยอย่างเงี้ยนะก็คือไม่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 ตามหรอก เพราะว่าถ้าเข้าไปได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ไหน หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งแสนสองเก้านะครับ หนึ่งแสนเจ็ด เนี่ยถ้าขึ้นหลักแสนบอกเลยว่ามันมันมันผันผวนแน่นอนนะครับ เพราะว่าอาอาการของการ stop loss เนี่ยมันจะมา stop loss สาม สี่ร้อย ห้าร้อย ไม่ได้นะเพราะมันขึ้นหลักแสนมันก็ต้อง stop loss หลักพันนะไหวหรือเปล่านะครับนะสายเทรดหน้างานไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ stop loss แล้วลากลงมาลองก็ตายนะครับ แต่ถ้า stop loss S เนี่ย ลากขึ้นไปแค่พันสองพันมันก็ตายเพราะหลักแสนมันต้องขึ้นหลักพันนะครับเผลอๆขึ้นหลักสองพันเงี้ยสามพันเงี้ยนะครับ อันนี้อยู่หลักหลักหมื่นเนี่ยมันก็ขึ้นหลักพันถูกต้องไหม stop loss หลักห้าร้อยหกร้อยก็ไม่ไม่มีปัญหา แต่พอมันเข้าหลักแสนเนี่ยมันจะไม่อย่างนั้นนะครับ มันจะเล่นกันเป็นหมื่นหมื่นห้าพันสองพันสามพัน stop loss อยู่ไม่ได้ตายตายแน่ไม่ขึ้นมาดีสุดนะครับ ในมุมมองผมนะ ก็ถ้าสำหรับจุดหลุดนะครับ ก็คือความหวังสาย long ก็จะอยู่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน ก่อนนะครับ แล้ว แปดหมื่น เนี่ยจะเป็นจุดตัดใจของกลุ่มนี้นะครับเนี่ยก็จะดิ่ง นะครับ ไม่ดิ่งขนาดนั้นประมาณนี้ก็ยังมีแนวรับจุกๆจิกๆอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุด เจ็ดหมื่น หลุดเลขเจ็ดลงมาอย่างที่ผมบอกก็คือ มันจะเกิดโอกาส panic นะครับ เริ่มขายกันแล้วว่ามองว่ามุมมองมันจบ long อะไรประมาณนี้ นะครับสำหรับมุมมองกราฟในตอนนี้นะครับ ก็ สำหรับ เอ็ม เอ ก็ตัดกันมาระยะเวลาประมาณนานแล้วนี่ก็overbought กันยาวเลย day นะครับนะเดี๋ยวรอเส้นสีเขียวนะครับเส้น เอ็ม เอ นะครับ เริ่มกลับขึ้นนะครับ ก็จะเป็นจุดกลับตัวนะ เพราะว่าทองเนี่ยเราจะมาดูทองเป็นตัวอย่าง เริ่มกระดกขึ้นมา ก็เริ่มมีสีเขียวๆมาไอ้ indicator อะไรเนี่ย เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ผมเอามาดูนะครับ เพราะว่าดูความฝืนมันด้วยนะครับ ไอ้ทองนี่ฝืนโคตรเลยตั้งแต่สงครามตั้งแต่ประเทศไหนยันประเทศไหนนะครับ มันจนถึงข่าว ซี พี ไอ ข่าวดอกเบี้ยนะครับ เพียบเลยนะครับนะมันก็ทำกำไรมันเป็นธรรมดา ทองนี่อาจจะยังไม่จบรอบด้วยซ้ำนะครับ ก็สำหรับ BTC กราฟใหญ่แล้วกันวันนี้เอากราฟใหญ่มาด้วย ก็ สำหรับมุมมองนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างวางฐานมาย้อนยุคนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับมุมมองใหญ่ ถ้าไปเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของมัน ซึ่งในปี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ผมไม่รู้จักหรอก Bitcoin ผมก็ไปได้กราฟ index มาเนี่ยแหละ ก็เอามาวางฐานนะครับ ฐานพวกนี้ก็วางมานะครับ ไม่ได้วางยอด high อะไรมา มันจะเป็นเทคนิคการวางฐาน ซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาแหละนะครับ เข้าใจเองก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ระหว่างฐาน Fibo นะครับ ฐานเนี้ยนะครับ ก็คือ ไปกดใส่ ก็จุดสูงสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือไม่สามารถขึ้นไปยืนในฐานใหม่ได้ ฐานฐานใหม่ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ นะ ก็ทุบลงมานะครับ เกือบ ขึ้นจาก สอง ดอลลาร์ขึ้นไปถึง ยี่สิบเอ็ด กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะ แล้วก็ทุบกลับมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าในอดีต bitcoin ลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้น หกร้อย ลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายมาเกือบหมดเลยนะครับ กำไรนะครับ มันก็เหมือน อ่า เอาคอยต่างๆนะครับ ที่ขึ้นไปแบบหนักๆ แล้วลงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออดีตนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นเหรียญ อ่า ที่ไม่มีกระแสนะครับ ก็เลยลงหนักนะครับ พอขึ้นมายุคที่สองก็ทะลุกลับขึ้นมาทะลุได้ก็ไป หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนาะ ก็มีทะลุขึ้นไปอยู่นะครับ แต่ก็ลงมาปิดต่ำกว่าฐานนะครับ แล้วก็ อ่า ย่อลงมาเริ่มมีความนิยมแล้ว เพราะว่ามัน มันขึ้นจากสองไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนก็เริ่มไม่ขาย นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะในอดีต นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็ขายลงมาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าวัดจากจุดยอดไฮก็ เท่าไหร่ ขายมาประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่มันขายตลอดมานะครับ ความนิยมมันเพิ่มขึ้นอ่ะนะครับ นะก็เป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็กลับตัวขึ้นมาทะลุไฮเดิมได้นะครับ ทะลุฐานแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ไฮเดิม ไฮเดิมอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ทะลุ หกร้อยหกสิบเก้า ไป หนึ่งพันสามร้อย นะครับ นะ หนึ่งพันสามร้อย ก็จบรอบนะครับ อันนี้ไม่เกินนะรอบนี้นะ ไม่เกินนะครับ แล้วก็ มุมมองก็คือถ้า ถ้า ถ้าดูถึงภาพรวมนะ จุดเนี้ยมันลากมาถึง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย มันบวกตั้ง หกหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้จุดเนี้ยนะครับ ของ Bitcoin ใน ใน ในมุมมองของปี สองพันสิบสี่ เนี่ย มันเทหนักนะครับ เพราะว่ามันบวกตั้ง หกหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้คนถือพวกนี้เป็นเศรษฐีเป็นหมดแล้วนะครับ เป็นเศรษฐีกันหมดเลยนะครับ เอา เอาตรงเนี้ยเนี่ย ไอ้กลุ่มปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย เป็นเศรษฐีหมดเลยนะครับ อ่ะ ไล่ยาวไปจนถึงเนี่ยนะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เนาะ ก็ดูดิว่ามันปรับตัวลงกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอ้ย นะครับ ประมาณนี้อ่ะ ก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่าๆเดิมนะ จริงๆก็ถ้าดูจาก bitcoin ตรงนี้มันปรับตัวแรงก็คือมันขึ้นจากศูนย์ ไม่รู้มันมีจริงหรือเปล่าราคาศูนย์จุดเนี่ย นะครับ ก็จะคือว่าปีนี้นะครับ ก็ทำกำไรใหญ่แล้วกันเนาะนะครับ หกหมื่น เนี่ยทำกำไรเกือบหมดเลย นะครับ ก็เริ่ม เริ่มจุดใหม่เนี่ยทำให้ขาขึ้นตรงนี้ ร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ต่อไปได้ถึง หนึ่งหมื่น ฐาน หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นเริ่มขึ้นมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด ละนะครับ เรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นกัน ก็ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะน้อยกว่าประมาณ หก เท่านะครับ แต่บวก หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะนะ สิบ เท่าอ่ะนะครับ ก็เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นตั้งแต่โซนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูปรับตัวลงในฐานนี้นะครับ ก็มีเกิน หนึ่งหมื่น นะ เกินฐานนี้อยู่นะครับ ปรับตัวลงมาประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็มาอยู่ในแนวรับฟิโบสามจุดนะครับ ก็ประมาณโซนนี้เลยนะครับ โซนนี้เลยนะครับ ก็อยู่ในฐานระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาทดสอบ หนึ่งหมื่น นะ ไม่ผ่านเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้านตัวอย่างสำคัญนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ bitcoin ก็จะทำทรงคล้ายๆกันนะ เนี่ยชนต้านต้านจุดเนี้ยนะครับ อันนี้ก็ชนเหมือนกัน มีทะลุขึ้นมานะครับนะในการในการกลับขึ้นที่สองนะครับก็ย่อตัวปรับลงมานะครับ ก็ไม่ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดฐานก็กลับขึ้นไปได้ นะ อันนี้ใช้เวลานะครับ เพราะว่า ในจุดนั้นข่าวเยอะเนาะ ก็เป็นจุด ปี สองพัน ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ก็ คือขึ้นไม่สุดนะ คือผมมองว่าปี สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปกติทุกๆปีมันขึ้นเกินด้วยซ้ำนะ แล้วขึ้นไม่ถึงเนี่ยก็เกือบถึงนะ เนี่ย อันนี้ขึ้นมาไม่ถึง แปดหมื่นหกพัน นะครับ ในอดีตนะนะ นะครับ แล้วก็มีทุบมา สองสาม ครั้งนะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลง นะครับ มาจนถึงอ่าปรับตัวลงประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ถือว่ามาตรฐานอยู่นะครับ แต่ทีนี้ไล่ยาวจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ มาจนถึงตอนนี้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรมันแถวๆนี้มัน หกหมื่น หกหมื่นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันเหลือสักประมาณเท่าไหร่ เหลือสักประมาณ สองพันเปอร์เซ็นต์ จนล่าสุดเนี่ยกำไรจาก จุดยอดมันลดลงเรื่อยๆนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอาไปเทียบในอดีตได้นะ เพราะว่าในอดีตจาก หกหมื่นเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น นะครับ สองพัน กว่า ตอนนี้มาเหลือ ห้าร้อย กว่า ในยอดไฮนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอ่ามันจะ มันจะลดลงมานะครับ ซึ่งจุดราคามันแพงขึ้นนะกำไรการทำกำไรมันก็ยากขึ้น คนนิยมมันเพิ่มขึ้นทำกำไรมันก็ยากขึ้น นะครับ ในมุมมองเนี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามันหลุดไอ้แปดหกสองห้าศูนย์ได้ เอาที่ว่าปิดแท่งใหญ่ๆแล้วกันนะ ขอขยายเป็นสามเดือนเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะ มันเหลืออีกเดือนเดียวมันจะปิดเส้นไตรมาสสี่นะครับ ซึ่งเป็นแท่งนี้เลย นะครับ ทุกๆไตรมาสนะครับ มันปิด มีปิดเกินอยู่แค่แท่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือไม่มีปิดเกินเลยนะครับ นี่ไม่มีปิดเกินเลย นี่ปิดปิดต่ำกว่าฐาน อันนี้ก็ปิดต่ำกว่าฐานนะครับ นี่ก็ปิดต่ำกว่าฐาน อันนี้มีปิดเกินแค่ช่วงปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ ปิดปิดเกินหนึ่งหมื่นเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ แล้วมันเลยมีเทสนี้หรือเปล่าเพราะปิดเกินนี่แหละ <laughs> นะครับ อันนี้ปิดไม่เกินนะครับ อันนี้ก็ปิดไม่เกินนะ อันนี้ปีสองหนึ่ง นะครับ อันนี้ปี สองสี่ ลุ้นนะครับให้สิ้นปีนี้ปิดต่ำกว่า แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งว่าได้หรือเปล่า มันก็คงได้แหละ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ต่างๆ มัน overbought หมดนะครับ ถ้ามันปิดอย่างนั้นจริง มันก็จะปรับฐานลงมา เหมือนทุกๆ ครั้งที่มันทำมันมันจะไม่ไปต่อ มันจะไปรอบหน้าเนี่ยนะครับ ในมุมมองนะนะครับ ก็จะเป็นฐานแรกก็จะเป็น สี่หมื่นสามพัน สามหมื่นสองพัน แล้วก็ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ปรับตัวลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปทำฐานใหม่ในในช่วงเนี้ยนะครับ ซึ่งในมุมมองนะครับ ถ้ามันปรับตัวมาขนาดนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งถ้ามันกลับขึ้นมาก็เนี่ยนะครับ มันก็จะทำกำไรใหญ่ได้ก็ประมาณ พันเปอร์เซ็นต์ สองพันเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็ พอถึงจุด สูงสุด หกแสนเก้า ว่ามันน่าจะเป็นจุดสิ้นสุด bitcoin แล้วหรือเปล่าว่ามันจะกลายเป็นการกลับลงแล้วหรือเปล่านะครับ คือคือไอ้กราฟเนี่ยผมทำเพื่อการศึกษาฟิโบนะ ซึ่งฐานเนี่ยมันมันค่อนข้างจะกาวนิดนึง ซึ่งถ้ามันลงแถวแถวสี่หมื่นสามถึงสองหมื่น แล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะกลับขึ้นแถวแถวสองพันเอ้ยสองแสนห้านะครับ มันไม่ใช่จะไปไปถึงหกแสนเก้าได้ได้ไวขนาดนั้น มันก็หลายปีอยู่นะครับ ก็อ่าเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะถึงหกแสนเก้าพอมันถึงหกแสนเก้าเนี่ยมันจะกลับเป็นขาลงนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดของการขึ้นนะครับ จะลง เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงมาประมาณ สี่พัน นะครับ ลงมาประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน ก็คือเป็นการสิ้นสุดของ Bitcoin นะ ก็คือ ทั้งหมดก็คือคล้ายๆแบบว่า reset นะครับนะก็มาดูกันนะว่าอนาคตมันจะเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นกราฟกาวนั่นแหละนะครับ เป็นกาวตามสถิติของฐานฟิโบที่ผม เรียนรู้มาส่วนตัวนะครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดมันกลับมา มาที่ สี่พัน อนาคตก็อาจจะมาก่อนกาลก็ได้นะครับนาเคลมไว้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ ทะลุไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับ ว่ากราฟจะจบแบบไหนก็ไปดูที่กราฟหลักแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญตอนนี้ก็ปั๊มมาตั้งแต่อ่า เอาคอยนะครับขึ้นขึ้นทำจุดสูงสุด ผมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเอาคอยขึ้นทำจุดสูงสุด เช่น Ethereum ไม่ใช่ new high นะ คือทำจุดสูงสุดนั่นแหละนะครับกำไรประมาณพันสองพันเปอร์เซ็นต์ต่อตัว ก็จะเป็นโซนะครับ new high new high ของปีแล้วกันเนาะนะครับ แต่ไม่ได้ new high ตลอดกาล โซ Ethereum บี เอ็น บี นะครับนะ โอ พี นะครับ เอ แวก อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มันขึ้นไปทำจุดสูงสุดเมื่อช่วงเดือนกุมภามีนา ในช่วงที่ new high แรกนะที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วมันก็ทุบแหลกลานลงมาหมดเลยนะครับนะส่วนจุดนี้ก็คือมันดัน BTC ขึ้นมาต่อ ถ้าในภาพรวมของการการทำกำไรที่เป็นสาย spot pair นะครับ ก็คือมันเข้า BTC ก่อน แล้วมันไปดันแอป เอาคอยพอดันเอาคอยเสร็จเอาคอย ที พี เป็น BTC หมดมันปั๊ม BTC ต่อ พอมันปั๊ม BTC ต่อเสร็จเนี่ย BTC New High แต่เหรียญเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้ New High เลย มันก็แค่กลับขึ้นมานะครับมันก็แค่กลับขึ้นมามันยังไม่ New High นะครับทีนี้นะครับ พอมันดันเหรียญเล็กๆกลับขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแต่ไม่ไม่ถือขึ้นไม่ถึงไม่ถึงกับว่าขึ้นมาจุดสูงสุดเดิมอ่ะของเดือนกุมภามีนานะครับแต่ Bitcoin เนี่ยทำ New High นะครับแต่มันดันไปเข้าเหรียญมีมนะก็ไปดันดอทดันชิบะนะครับดันพวกเหรียญมีมต่างๆขึ้นมา พอทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีมทุบเมื่อไหร่นะครับ มีมทุบเมื่อไหร่นะครับมันก็จะดัน BTC นะครับดัน BTC แล้วรอเอาทุนจากมีมเนี่ยแล้วก็ทุนที่ได้กำไรจากเอาคอยเนี่ยมาเทเป็น BTC นะครับ เท BTC เพราะ BTC อยู่ในจุดสูงแค่ตัวเดียวนะครับนะก็ถือจะถือเป็นการจบรอบใหญ่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญเล็กขึ้นตามมาแต่ไม่นิวไฮอันตรายนะครับนะมันก็จะกลายเป็นแบบว่าทุบทั้งหมดนะครับเนาะทำกำไรทั้งหมดนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันสวัสดีครับ